อีหลี
อีหลีเด้
อีหลีครับ
แล้วนั่งพันธุรัตน์เด้
เอาเขาบ่นำมาดอก
สัญญา
สัญญาอีกหรอสามเทื่อเลยดิ
ต้องให้มันครบเก่าสิบเก่าเทือ
ลมหนาวโชยพัดยอดไผ่โอนเอ็นไหวหัวใจมองมน ดวงตะวันจ้องจะลับลายโพนหนุ่มน้อยหน้ามนบายแคนเข้ามา หนุ่มน้อยหน้ามนบายแคนเข้ามา
ข้าล่มหลายเด้คนหลายใจบอกน้ำบ่ได้ดอก
โอ้ ขึ้นมาแล้วให้อภัยเนี่ย
น่ะ
เทื่อสุดท้าย
ลมหนาวช่วยพัดยอดคอย สาวสำน้อยหัวใจผวา เสียงแคนเล่นเตรเยมา อกสาวบ้านนา สิบาคลั่งตาย อกสาวบ้านนา สิบาคลั่งตาย